อร่อยมาก
นะครับท่านผู้ชม
เยี่ยม
รัฐบาลไทยแถลงการในช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
อืม ไปครับ
แล้วก็เป็นการฝึกปกติของเขา แต่หยิบยกขึ้นมาในช่วงนี้ ในส่วนของกองทัพเรือเมื่อวานนี้
อืม
ก็มีการประกาศความพร้อมเผยแพร่ผ่านสื่อออกมาเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
อืม อืม อืม
ถึงความพร้อมของกองทัพเรือ
ยอดเลยครับผม
ขณะที่ตลอดทั้งวันเมื่อวาน เป็นประเด็นที่เอาคำพูด จากนักดนตรีซึ่งไปหยิบยกเอาท่อนหนึ่งของเพลงชาติไทย
รสชาติที่แบบ คุ้นเคยครับ อ้าวนี่แหละครับ
ทำอาหารอิน นี่นี่โตเกียว
ครับผม ครับ
เออ
คุณลุงชื่ออะไรนะครับ
ลุงเฉิมลูกลุง
ลุงเฉิมอ่า
เออลุงเฉิม
ปกติอยู่ไทยอยู่แล้วเนอะลุงเนาะ
เนี่ย อ่าแล้วรู้รู้ ลุงเฉิม
<laughs> ลุงเฉิม
เออ
ครับ
สามโมงเช้า
ครับ ครับ
เออ
ครับ นี่ครับดู
เออ
recipe ของคุณลุงก่อนครับอ่า
จะประกอบก็ขายที่สวนสองร้อยปี เออ
<laughs> นี่เป็นแบบที่ผมกินประจำอะเนาะเป็นแบบ
เออเออนี่
คลาสสิกนะครับก็มีแค่ไข่
เออ ไข่ฮอทดอกหมูสับ
ฮอทดอก หมูสับ แล้วก็แม็กกี้
ปูอัดหมูหยอง
อ่า
เอออันนี้ไม่เอาไม่เอาปูอัด
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดจังหวัดอุทัยธานีครับ นี่ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับอุ้ยแดดเปรี้ยงเลยผู้ชม นี่ดูเลยโอ้โหร้อนสุดๆครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาชิมนี่ครับขนมโบราณนะครับของเมืองไทยนี่ขนมอะไรรู้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกมันก็คือขนมโตเกียวโอ้โหนี่คือมาซาโดซ่าของเมืองไทยแล้วครับนี่ครับนี่ครับคุณลุงเฉิมนะผมดู อ่ะลุงสวัสดีครับ
มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาเอาโตเกียวสองชิ้น
อ่าต้องกินใส่ไข่ไหม
อ่า มีเอาไข่
ไข่
เอาแม็กกี้
อ่า
เอาหมูหมูสับ
พริกเผาไม่เอา
ไม่เอาพริกเผา
จ้าจ้าใส่ไข่แม็กกี้
ครับผมแล้วก็ฮอทดอก
จ้าฮอทดอกไม่เอาฮอทดอกด้วย
เอาฮอทดอกโดยดั้งเดิมครับเอาแบบดั้งเดิม
เหมือนเดิมเอาคือเกาพริกเผาไม่เอา
ครับผม ครับผม
เออ
คุณลุงจำได้เนาะ
ได้ได้พริกเผาไม่เอาเอาแม็กกี้พริกไทย
โอ้ครับผม ครับ
เออ
ครับ
ฮอทดอกหมูสับ
ครับผม
แค่นี้นะเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยว
วันนี้มาอุด
ทำให้เดี๋ยวทำให้
มาอุดหนุนคุณลุงครับ นี่เป็นร้านโตเกียวโตเกียวดั้งเดิมของอุทัยธานีตลาดสดอุทัยครับ ก็ตั้งใจว่าจะถ่ายคลิปคุณลุง
เออจ้ะ
นะครับ วันนี้ นะครับมาดูครับปกตินี่วิจารณ์อาหารอินเดียอย่างเดียวเลยคราวนี้มาดูอาหารไทยเราบ้างครับ มาซาลาโดซ่าสไตล์ไทยครับ
เออ
นี่ครับเป็นร้าน นี่ โอเค อ้าวนี่แหละครับ
ทำอาหารอิน นี่นี่โตเกียว
ครับผม ครับ
เออ
คุณลุงชื่ออะไรนะครับ
ลุงเฉิมลูกลุง
ลุงเฉิมอ่า
เออลุงเฉิม
ปกติอยู่ไทยอยู่แล้วเนอะลุงเนาะ
เนี่ย อ่าแล้วรู้รู้ ลุงเฉิม
<laughs> ลุงเฉิม
เออ
ครับ
ห้าแยก
ครับ
ตลาดเช้าเนาะเราอยู่ตลาดเช้าห้าแยก
ครับผม
ขายตั้งแต่หกโมงไปถึง สามโมงเช้า
ครับ ครับ
เออ
ครับ นี่ครับดู recipe ของคุณลุงก่อนครับอ่า
เออ จะประกอบก็ขายที่สวนสองร้อยปี เออ
<laughs> นี่เป็นแบบที่ผมกินประจำอะเนาะเป็นแบบ
เออเออนี่
คลาสสิกนะครับก็มีแค่ไข่
เออ ไข่ฮอทดอกหมูสับ
ฮอทดอก หมูสับแล้วก็แม็กกี้
ปูอัดหมูหยอง
อ่า
เอออันนี้ไม่เอาไม่เอาปูอัดเนาะ
ไม่เอาบัวครับ
เราเอาฮอทดอก
ใช่ครับ
หมูสับพริกไทย
ครับ
แม็กกี้
แม็กกี้ฮะ
ใจเย็น
จริงๆแล้วตั้งใจที่จะมาถ่ายคุณลุงนานแล้วล่ะครับแต่ว่าคราวนี้โอกาสที่ดีคนไม่ค่อยมีด้วยนะก็เลยได้ถ่ายนะ
เหรอ อ่า คนไม่ค่อยมี
ครับ นี่นะครับดูผู้ชม วันนี้พิเศษสองเลยวันนี้
อ่า <laughs> วันนี้พิเศษสองอัน
คุณลุงคิดชิ้นละยี่สิบห้าบาทเนาะ
เออยี่สิบบาทอันเนี้ยนะ
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ถ้ายี่สิบห้าบาทได้ไข่สองใบ
อ๋อ
เอออันนี้ยี่สิบบาทเนี่ย
ครับผม นี่ครับเตรียมมาพอดีสี่สิบ
อืมอันนี้ยี่สิบบาท
<laughs>
ได้ไข่ใบใบเดียว
ครับ นะครับ โตเกียวสไตล์ไทย
เออ
<laughs>
เดี๋ยว
อืมนี่ครับผมหอมเลยคุณผู้ชม
จ้าจ้า
ครับ ก็ถ้าใครที่แวะมาที่อุทัยก็คุณลุงจะมีตลาดวันอะไรวันอาทิตย
ลูกสาวเขากี่อัน เออเอาวัน์เอาเออวันพุธศุกร์อาทิตย์
วันพุธวันศุกร์ วันศุกร์อาทิตย์นะก็เหมือนครับผม
อ่าอ่าขอบคุณมากครับตาโชคดีนะ
ขอบคุณมากคุณลุงครับผม ครับ
เออ เดี๋ยวลุงเอาพวงมาลัยก่อนนะ
<laughs>
เออ
นี่แหละครับพอดีแวะมาอุดหนุนคุณลุงตอนใจว่าจะตั้งใจทำคอนเทนต์คุณลุงมานานแล้วล่ะครับแต่ว่า มันก็ไม่ไม่ว่างสักทีเนาะประกอบกับแบบคนคนเยอะนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่แบบได้ทำ นะครับก็เดี๋ยว ไปชิมกันนะครับนี่ โตเกียว ครับ
เค บี ซี ท่านผู้ชมไหม
นี่แหละครับ
ดูเหมือนจะจบตรงนี้แต่
อืม
ลุกลามตลอดทั้งวันก็เพราะอะไร
นี่ มา
ต่อมา
พี่ยุทธก็พูดไปนะผมฟังอยู่นะ <laughs> โอเค
กองทัพเรือกัมพูชา มีการระบุนะครับว่าก่อนจะถึง
ครับผมนี่คือโตเกียวนะครับแบบที่เป็น
เค บีซี เนี่ยสิบสองกับสิบสามมิถุนา
เขาเรียกว่าเป็นแบบ original traditional ครับผม
กองทัพเรือกัมพูชาจะซ้อมรบกับทางการจีนใช่ไหม
นี่เลยดูครับ
ฝึกทางทะเลโดยซ้อมยิงกระสุนจริงค่ะ
นะครับไส้ก็จะมีพวกไข่เนาะ
บริเวณจุดที่ใกล้กับเกาะกูด
ไข่แล้วก็ฮอทดอกแล้วก็แม็กกี้ครับ
นี่ฮะ
นี่ครับ
สิบเอ็ดสิบสามมิถุนายน
อ่ะเดี๋ยวลองชิมดูคุณผู้ชมครับผม
ท่านผู้ชม
วัยเกาะตังซึ่งอยู่ในพื้นที่เกาะพระศรีหนุค่ะ
อ้าว นี่ครับ
อ่ะ ขณะที่กองทัพเรือไทยเมื่อวานนี้ยืนยันนะครับว่ารับทราบสถานการณ์
อืม เป็นไง ไปครับ
แล้วก็เป็นการฝึกปกติของเขา แต่หยิบยกขึ้นมาในช่วงนี้ ในส่วนของกองทัพเรือเมื่อวานนี้
อืม
ก็มีการประกาศความพร้อม
อืม
เผยแพร่ผ่านสื่อออกมาเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
อืม อืม
ถึงความพร้อมของกองทัพเรือ
ยอดเลยครับผม
ขณะที่ตลอดทั้งวันเมื่อวาน เป็นประเด็นที่เอาคำพูด จากนักดนตรีซึ่งไปหยิบยกเอาท่อนหนึ่งของเพลงชาติไทย
รสชาติที่แบบ คุ้นเคยครับ
ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด
กองทัพบกกองทัพภาคที่สอง ได้เชิญชวนคนไทยติดแฮชแท็กที่ว่านี้
ไทย ค่ะไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดค่ะ
ช่วงเย็น รัฐบาลไทย หลังจากนั้นตรีแพทองธารชินวัตรหารือกับกระทรวงกระทรวงการต่างประเทศ
อร่อยมากคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศหรือปลัดกระทรวงต่างประเทศ ยืนยันนะครับข้อที่หนึ่ง
ผมเริ่มเลย
ไทยไม่ยอมรับศาลโลก เพราะฉะนั้นไม่เป็นประเด็นที่ไทยกัมพูชาพยายามจะหยิบยกขึ้นไป
รสชาติมันนัวแม็กกี้มากนะครับ
แต่ก็ยืนยันว่ายังยึดหลักเรื่องสันติวิธี
อร่อย
หวังว่าจะคลี่คลายได้
ลงตัวเป๊ะครับ
ผ่านการประชุมเจ
ไข่
บีซี
หอมๆเลย
ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ท่ามกลางคำถามว่า
อืม อืม
คุยอะไร
อืมเนื้อกระดัก
หรือช่องบก กับพื้นที่ No Man's Land
ยอดครับผม
จะเป็นพื้นที่แยกจากกันหรือ
อร่อยมากอร่อยมาก
อันนี้ต้องรอดูนะครับท่านผู้ชม
เยี่ยม
รัฐบาลไทยแถลงการในช่วง ห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
อืม
มีรายละเอียดที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
ได้ครับ
โดยเป็นแถลงการกรณีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
อืม สวัสดีครับ
ย้ำเรื่อง
นี่แหละครับเป็นรสชาติที่แบบกินมาตั้งแต่เด็กนะก็เลยแบบ
พร้อมจะเข้าประชุมเจบีซีสิบสี่มิถุนายนนี้
เห็นลุงเขาขาย
และหวังว่ากัมพูชา
ครับก็เลยไปอุดหนุนสักหน่อยครับนี่ครับผม
จะแสดงถึงความปรารถนา
ขออภัยนะครับถ้าบอกว่ากัดแล้วมันดูไม่สุภาพนะแต่ว่า
เช่นเดียวกัน ในการร่วมมือกับไทย
สุดอะบอกเลย นะครับนี่
โดยที่ยืนยันนะครับว่า ไม่ได้ยอมรับอำนาจศาลโลกมาตั้งแต่ปีไหนแล้วนั่นน่ะ
พี่ยุทธก็อ่านข่าวไปนะครับผมก็กินไป
สองห้าศูนย์สามมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
นะครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ขณะที่อีกด้าน